สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม 2567 ถามว่าในเดือนนี้นะครับมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์หลายๆคนที่กำลังจะถอยรถถอยบ้านกำลังจะขายรถขายบ้านนะครับก็ยินดีกับคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะครับมีนิมิตหมายที่ดีแล้วก็มีคำทำนายที่ดีๆนะครับว่ามีโอกาสได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อ แล้วมีโอกาสที่จะ ขายได้ไหมนะครับก็ซอก็ต้องบอกว่า เฮ้ยรอมาหลายปีดีดักแล้วซอนะฮะจนป้ายไวนิลนะซีดแล้วซีดอีกนะเปลี่ยนมาตั้งหลายแผ่นหลายผืนละ ขายไม่ได้สักที รอบนี้มาลุ้นกันนะรอบนี้มาลุ้นกันจริงๆแต่จริงๆซอต้องบอกงี้นิดนึงว่าในเรื่องของขายรถขายบ้านนะ มันจะต้องดูในพื้นชะตาของดวงชะตาของเราด้วยเนาะว่ามีดาวอะไรเข้าไปเอื้อไหม แล้วก็ รับมากแค่ไหนถ้าดวงดาวนั้นรับมากก็บอกได้เลยนะเดือนสิงหาคมนี้น่าจะ ดิวราคากันได้สำเร็จ นะได้น้ำได้เนื้อไหมซอก็ยังมองว่าได้น้ำได้เนื้อนะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ยังเป็นคุณแก่ดวงชะตาตน ฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนนะฮะก็สามารถที่จะคาดหวังในเรื่องของรถเรื่องของบ้านได้ แล้วถ้าใครบอกว่าเฮ้ยจะซื้อรถคันใหม่ จะซื้อบ้านหลังใหม่ จะถอยคอนโดสักหลัง บอกว่าไม่ยากเลยครับเดือนนี้ธนาคารปล่อยคุณแน่นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะเป็นคุณแก่ดวงชะตาตน มากพอสมควรละ และก็ต้องบอกว่ามันมีกลิ่นไอของใหม่ๆเข้ามาในชีวิตต้องบอกงี้นิดนึงนะกลิ่นไอของของใหม่ๆแต่ถามว่าไอ้ของใหม่ๆบางคนอาจจะไม่ใช่ใหม่ซะทีเดียวอาจจะเป็นของมือสองก็เป็นไปได้เนาะเช่นอาจจะไปถอยรถมือสองแทนที่จะไปถอยรถป้ายแดงนะครับหรืออาจจะไปหาซื้อบ้านราคาถูกจากมือสองหรือตลาดมือสอง ก็เป็นไปได้ไหมบอกว่าเป็นไปได้นะฉะนั้นซอคงไม่ได้ตัดนะครับว่าเป็นป้ายแดงหรือจะเป็นรถ ที่ เป็นรถมือสองหรือบ้านมือสองไม่ได้ตัดซะทีเดียวฉะนั้นได้ทั้งสองมิตินะฮะได้ทั้งสองมิติฉะนั้นก็ยินดีด้วยแต่มันก็มีกลิ่นไอบางกลิ่นไอนะบางคนอาจจะไม่ได้ซื้อรถซื้อบ้านอ่ะแต่อาจจะกลายเป็นการซื้อข้าวของเนาะเข้ามาตกแต่งบ้านเพิ่มเติมหรืออาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่นะครับเข้ามาใช้ในครอบครัวก็เป็นไปได้ ฉะนั้นการตกแต่งการ renovate อะไรเกิดขึ้นในเรื่องของบ้านเรื่องของช่องเรื่องของรถ มันก็เป็นไปได้ซึ่งโดยเฉพาะหลายๆคนนะสายซิ่งนะฮะสายซิ่งสายแรงเนาะสายแบบ แบบ burn ยางอะไรเงี้ยก็อาจจะ ซื้อของมาแต่งรถนะครับหรือแบบ จัดสักหน่อยเครื่องเสียงอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ ฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ซ้อต้องบอกว่ายังเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่ก็คงต้องบอกว่าบุคคลรอบข้างเบียดเบียนให้เดือดเนื้อรำคาญใจ พอพูดถึงตรงนี้นะครับก็คงต้องบอกว่าซ้ออาจจะเน้นไปในเรื่องของเพื่อนบ้านนิดนึงเนาะนะครับเช่นการขับรถขับลาการจอดรถ เบียดเบียนกันนะครับหรือแม้แต่การเปิดเพลงเสียงดังหรือการทำอะไรที่รบกวนกันมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่หนักหนาสาโหดอะไรขนาดนั้นเลยไหมมันก็ไม่ได้หนักหนาสาโหดขนาดนั้นแต่มันก็เป็นสิ่งที่รำคาญจิตใจอ่ะสิ่งที่รำคาญจิตใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ห่วงและห่วงมากสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์คือ call center ครับ ปีนี้คุณระมัดระวังดีๆเนาะในเรื่องของ call center ในเรื่องของแก๊ง18มงกุฎในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ในเรื่องของแก๊งตกทรัพย์นะหรือการหลอกลวงในเรื่องของเงินเรื่องของทองทุกรูปแบบ ฉะนั้นในเรื่องตรงส่วนนี้ซ้อก็เลยบอกว่าเฮ้ยระมัดระวังนะ การที่แบบ เราไปไว้ใจใครหรืออะไรเนี่ยจะทำให้เราเสียเงินเสียทองได้ ฉะนั้นการเบียดเบียนการเอารัดเอาเปรียบการหลอกลวงของคนที่เกิดวันเสาร์นั้นค่อนข้าง จะชัดเจน ในเรื่องของญาติผู้ใหญ่และบุพการีใดๆนะครับถ้ามีปัญหาด้านสุขภาพใดๆอยู่ หรือ ญาติผู้ใหญ่บุพการีท่านใดนั้นล้มหมอนนอนเสื่ออยู่ ในเดือนนี้อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับใน เกี่ยวข้องกับเรื่องของพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวก็เป็นไปได้เช่นอาจจะเจอหมอดีเจอยาดีรักษาถูกเรื่องถูกราวอะไรเงี้ย สุขภาพร่างกายฟื้นตัวได้ดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นข่าวดี สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ดังนั้นท่านใดที่มีพ่อเฒ่าแม่แก่อยู่ที่บ้านนะครับก็อาจจะสบายใจได้ในระดับหนึ่ง ว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับก็อาจจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้ว ในปีนี้จริงๆแล้วคนที่เกิดวันเสาร์มันมีกลิ่นไอของอภิชาตบุตรแก่ดวงชะตาตนก็ต้องบอกว่ายินดีด้วย แล้วใครที่คลอดลูกในเดือนไหนก็ตามจากวินาทีนี้ไปนะครับหรือตั้งแต่ช่วง เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับก็จะได้กลิ่นไอของอภิชาตบุตรแก่ดวงชะตาตน แต่ต้องบอกงี้นิดนึงว่าในตรงส่วนของเดือนสิงหาคมนี้กลับมีกลิ่นไอตุๆอยู่บางประการในเรื่องของการคลอดบุตรนะครับก็คงอาจจะต้องขอโทษทีที่ทำให้ท่านใดที่กำลังจะคลอดในเดือนสิงหาคมนี้มีความวิตกกังวลแต่ซอต้องมาฝากมาเตือนจริงๆการครบอายุครรภ์นะครับการคลอดที่อาจจะมีความผิดปกติหรือการอาจจะต้องถึงขั้นผ่าคลอดมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์ได้ครับ ฉะนั้นคำทำนายนี้มันเกิดขึ้นกับหลายๆวันนะ คนที่เกิดวันเสาร์หลายๆคนเนาะก็คงต้องบอกว่าเฮ้ย การที่จะเป็นกระต่ายตื่นตูมนะครับในเรื่องของการฝากท้องฝากครรภ์ ก็น่าจะต้องอย่างนั้นเลยจริงๆนะแล้วส่วนใครที่ กำลังจะคลอดในเดือนนี้ก็คงต้องบอกว่าเอาละต้องสังเกตตัวเองดีๆนะครับไม่ประมาทถ้ามีท้องตึงท้องปั้นท้องเกร็ง นะครับรีบไปหาหมอนะ ควรรีบไปโรงพยาบาลไปนอนดูอาการดีกว่าหรือบางคนอาจจะปวดท้องตั้งแต่เช้าแล้วมาคลอดตอนเย็นปวดตั้งแต่เย็นยันเช้าแล้วค่อยได้คลอดนะครับหรือ ปวดแล้วนะไม่สามารถจะคลอดได้แต่ธรรมชาติก็อาจจะต้องมีการผ่าออก นะหรืออาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือบางประการเพื่อทำให้เราคลอดออกบุตรออกมาได้ นะฉะนั้นในตรงส่วนของดาวในเรื่องของบุตรเนี่ย ห่วงในเรื่องของสุขภาพเขาด้วย ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการคลอดเช่นเขาออกมาแล้วเขาจะมีสุขภาพที่โอเคมากน้อยแค่ไหนทั้งที่มันมีคำว่าอภิชาตบุตรอยู่ในดวงชะตาตนตัวนี้จะคุ้มโทษคุ้มภัยได้ในระดับหนึ่งนะฉะนั้นถามว่าถ้ามีปัญหาด้านสุขภาพใดๆก็อาจจะเป็นโรคทางพันธุกรรมมากกว่า ฉะนั้นไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายนักนะ แล้วถ้าใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีลูกอ่ะฉันออกลูกมาแล้วฉันมีลูกแล้วหรืออะไรแล้ว ก็หมายความว่า ลูกเรานะครับในเดือนนี้อาจจะซุกซนได้ นะและในความซุกซนก็จะทำให้เขาเจ็บป่วยหรือเขาเจ็บตัวต้องบอกงี้นะมันมีสองอย่างเลยนะไม่เขาเจ็บป่วยก็เขาเจ็บตัว ฉะนั้นก็คงขอฝากเตือนและก็ฝากระมัดระวังด้วยนะครับใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับอยู่ในวัยดื้อวัยซนหรืออยู่ในวัยฉกรรจ์วัยกำลังห้าวนะครับ นะก็อาจจะต้องดูแลกันสักหน่อย อ่ะไปดูเรื่องเงินเรื่องทองกันดีกว่าทีนี้ก็เกิดแล้วเนาะในเรื่องของการเบียดเบียนในเรื่องเงินเรื่องทองคนที่เกิดวันเสาร์คงจะต้องโดนเบียดเบียนตลอดทั้งปีนะครับถ้าไม่โดนคดโกงไม่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซอถือว่าช่างหัวมันเถอะนะมันเป็นช่วงจังหวะของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับพี่น้องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะมาเบียดเบียนเฮ้ยยืมเงินหน่อยช่วยฉันนิดอะไรเงี้ยก็จะมากจะน้อยก็แล้วแต่กำลังที่เราจะช่วยเขาได้ นะฉะนั้นถามว่าเรื่องเงินเรื่องทองโอเคไหมซอก็ต้องบอกว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วกันมันไม่ได้เด่นหรอกนะปีนี้ยังไงมันก็ไม่เด่นหรอกเรื่องเงินเรื่องทองของคนที่เกิดวันเสาร์แต่ถ้าถามบอกให้มันแย่มันก็ไม่แย่หรอกนะฉะนั้นก็พอไหวอ่ะมันพอไหวในตรงส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ส่วนของเรื่องของหน้าที่การงานนะครับคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของ การที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้ด้วยนะฉะนั้นถ้าคนที่เกิดวันเสาร์นะครับถ้าจะมองในเรื่องของการเปลี่ยนงานหรืออะไรนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ และก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ดูน่าสนใจด้วยต้องบอกงี้นิดนึงนะมีโอกาสที่จะได้งานที่น่าสนใจด้วยฉะนั้น เดือนสิงหาคมนี้ใครที่ไปสมัครงานไว้ก็น่าจะโดนเรียกตัวหรือเรียกสอบสัมภาษณ์นะครับก็ยินดีด้วยแล้วใครที่ตกงานอยู่นะครับเดือนนี้ก็น่ารักน่าลุ้นเลยนะว่าจะได้งานใหม่ที่ดูน่าสนใจไหม แต่มีสิ่งหนึ่งที่ซอคงอาจจะฝากเตือนคนที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของการทำงานทำการนะครับท่านใดที่ต้องทำงานกับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายก็คงต้องดูแลสวัสดิภาพตัวเองเยอะๆนะครับทั้งง่วงนอนหรือง่วงซึมหรือ นอนพักผ่อนไม่พอหรืออะไรนะในเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายก็คงต้องฝากไว้หนักๆเลยจริงๆแม้นั้นจะเกิดปัญหา ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ล่ะนะฮะ คนที่เกิดวันเสาร์มีดาวคู่ชู้อยู่คู่หนึ่งนะ และดาวคู่ชู้นี้ซ้อกับมองว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองของเรามากกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับเราซะโดยตรงนะแต่หมายว่าคู่ครองของเราเนี่ยอาจจะซุกซนได้ไหมหรือ อาจจะไปทำตัว ไม่ดีนอกบ้านนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับแฟนของเราได้ค่อนข้างสูงแล้วมีโอกาสไหมที่จะเกิดกับคนที่เกิดวันเสาร์ว่าเฮ้ยคนวันเสาร์จะซุกซนซะเองไปเจ้าชู้ซะเองไปหาโปรยเสน่ห์ไปหามีกิ๊กอะไรเพิ่มเติมได้ไหม มันก็พูดไม่เต็มปากอะแต่มันถ้าถามว่าใจซ้อให้น้ำหนักไปที่แฟนของคนที่เกิดวันเสาร์มากกว่าไม่ได้ให้น้ำหนักที่ตัวของคนที่เกิดวันเสาร์ แต่มันก็ดันมีคำทำนายก็ในเรื่องของการตั้งครรภ์อีกแหละนะครับว่าเฮ้ยคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมันมีโอกาสตั้งครรภ์มีโอกาสแต่งงานด้วยนะฉะนั้นถ้าจะเกิดอะไรอุบัติเหตุในเรื่องของการแต่งงานหรือมีการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานก็น่าจะมาจากการตั้งครรภ์นะครับหรือท้องก่อนแต่งก็เป็นไปได้ขอให้โชคดี